ถือว่าขับยากไหมมาร์ครถเรา
ถือว่าขับค่อนข้างยากนิดนึงครับด้วยความที่ลิ้นมันยื่นมาครับนิดนึงแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่กดลิฟต์ยกขึ้นบางเนินก็จะถูอะครับ
ครับ อ๋
ใช่เพราะว่าไปเซ็ตคู่หน้ามาให้ต่ำใช่ครับให้มันจะได้แบบโหดๆหน่อย
อคือทำให้ต่ำลงอีกโอ้ โห ครับเพราะเอาจริงๆทุกคนลองดูที่ลิ้นหน้านะมันค่อนข้างยื่นถูกไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปรับชมเจ้า cls53 AMG Stage 2 นั้นเพื่อนนะนี่เลย นี่ คอนเซปต์ Brabus 800 นะครับทุกคนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราพามารับชมนะว่าคันนี้จะมีของแต่งอะไรบ้างนั้นเพื่อนเป็นไง สีดำดุเลยนะเพื่อนนะตัดแดงนะครับทุกคนนี่ผมให้มาดูแก้มก่อนปกติไม่ค่อยเจอนะเพื่อนนะ cls53 ใส่แก้มเจาะแบบนี้นะเพื่อนนะอันนี้คือเจาะจริงนะไม่ใช่แบบ เอาตรงคาร์บอนเนี้ยเอามาแปะไม่ใช่นะนี่คือเจาะจากแก้มจริงเลยนะเพื่อนแล้วก็ล้อโอ้โห หายากมากนะเพื่อนนะปกติผมถ่ายรถก็เยอะนะส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ล้อ Brabus ที่เป็นขอบสีเงิน original แต่ว่าเนี้ยก็เจ้าของ request เลยเป็นล้อดำขอบแดงนะเพื่อนนะโคตรโหดครับทุกคนดูดิ คอนเซปต์ดำตัดแดงนะเป็นไง หล่อมากชุดท้ายก็จะเป็น800แล้วนะเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามกันนะครับว่าคันนี้จะมีของแต่งอะไรบ้างใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยลองดูเป็นแนวทางการแต่งสำหรับเจ้า cls53 คันนี้เลยครับผมไปครับทุกคนไปรับชม cls53 AMG Stage 2 อะไรครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างหลักๆคือคันนี้เราต้องการทำเป็นคอนเซปต์ Brabus 800 ถูกไหมมัก
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมพาดูนั้นเพื่อนว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนดัดอย่างด้านหน้าเราทำอะไรบ้างมาร์ค
จะมีเพิ่มลิ้นหน้าครับเป็นทรง
ครับ
GT ครับทรงบาบัสเลยแล้วก็
ครับ
มี grille มีกระจังหน้าโลโก้ครับ
ครับ ครับ
ใช่จะเป็นของ Brabus หมดเลย
ครับ กระจังหน้าก็คือจะเป็นทรง GT เนาะ
ใช่ครับตัวใหม่ครับ
แล้วก็ตัวโลโก้ก็คือจะเปลี่ยนเป็น Brabus ถูกไหม
ใช่ครับ
ประมาณนี้นั้นเพื่อนนะด้านหน้าก็จะดุๆเลยแล้วก็ไฟหน้าเดิมแต่ว่าเราก็ wrap ฟิล์มถูกไหม
ใช่ครับติดฟิล์มสีดำเอาครับ
ครับผมก็คือคันนี้เป็นรถสีดำทั้งคันเลยนะเพื่อนนะเดิมเลยคันนี้สีอะไรครับมาร์ค
เป็นสีดำเงาครับ
ครับผมอันนี้ก็คือติดฟิล์มกันรอยแบบด้านเนาะ
ใช่ครับผม
ตัวรถก็เลยเป็นสีดำด้านนะครับทุกคนให้ดูชุดหน้าดุๆเลยนะแต่ว่าจริงๆอ่ะบางคันก็อาจจะมีเปลี่ยน ตัวกันชนหน้าเป็น GT ถูกไหม
ใช่ครับเป็นตัวใหม่
ครับก็แล้วแต่จะชอบนะแต่ว่ารถเราคือเป็น facelift ป่ะ
ก่อน facelift ครับ
อ๋อก่อน facelift
จะเป็นตัวเก่าใช่ครับ
โอเคครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูของแต่งด้านข้างเพิ่มนะทุกคนว่ามีอะไรบ้างอย่างด้านข้างก็จะมีทำแก้มด้วยถูกป่ะมาร์ค
ใช่ครับเจาะ fender เป็นคาร์บอนครับ
ครับ ปกติน่าจะไม่ค่อยมีใครทำกันถูกไหม
อ๋อพี่บิ๊กบอกคันนี้เป็นคันแรกเลยครับ
คันแรกในไทยนะทุกคนนะเพราะว่าการที่เราจะทำแก้มแบบนี้เราจะต้องเจาะแก้มจริงถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเจาะตัวรถเลย
ครับก็คือเราไม่ใช้การแปะเอานะทุกคนอันนี้คือใช้แก้มเดิมตัว
ใช่
cls53 แล้วก็เจาะเข้าไปเลยนะทุกคนนะโหดมากไม่เคยเจอนะคันแรกในไทยเลยคันนี้เปลี่ยนล้อด้วยถูกไหมมาร์ค
ใช่ครับเป็นล้อบาบัสครับสั่งตัด
ครับผม เป็นล้อ Brabus นะเพื่อนนะขอบแดงนะครับทุกคนก็มันจะมีขอบสามารถเลือกได้ทุกคนนะจะเป็น original สีเงินก็ได้แต่ว่าคันนี้น้องเขาก็จะทำเป็นสไตล์แบบคุมโทนถูกไหม
ใช่ครับจะเป็นดำแดงครับ
ดำตัดแดงเนาะ ครับผมหล่อๆเลยเนี่ยให้ดูล้อ ขอบ 20 ถูกไหม
ใช่ครับ
ขอบ 20 ใส่กับยางเดิมที่ติดรถเลยนะหน้า 245 หลัง 275 นั้นเพื่อนนะเบรกอันนี้เปลี่ยนเพิ่มปะ
อันนี้ไป diff สีมาครับเป็นสีแดงครับเป็นเบรกเดิม AMG
ครับผม อ๋อนี่คือปั๊มทรงเดิมเลยถูกไหม
ใช่ครับทรงเดิมเลยครับ4 pot
อ๋อ โอเคแต่ว่าตัวคาลิปเปอร์ก็คือไปทำสีเอาเนาะ
ใช่ครับ
แบบลอกได้ประมาณนี้แต่ว่าคันนี้อนาคตก็จะมีเปลี่ยนเบรกด้วยถูกปะ
ใช่ครับจะเปลี่ยนเป็นเบรกเซรามิกครับ6 pot
โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนั้นเพื่อนนะว่าคันนี้จะมีอะไรบ้างและอย่างช่วงล่างคันนี้มาร์ค
ช่วงล่างอันนี้ใส่แค่ชุดขาโหลดข้างหน้าครับคู่หน้าอย่างเดียวครับ
ครับ หลังไม่ได้ทำอะไรเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อหลังเดิมโอเคพอกดสปอร์ตปุ๊บรถมันก็จะดูเตี้ยลงถูกไหม
มันก็จะกดลงได้อีกครับ
ครับผมอันนี้พี่ถามนิดนึงดิทรงมัน ถือว่าขับยากไหมมาร์ครถเรา
ถือว่าขับค่อนข้างยากนิดนึงครับด้วยความที่ลิ้นมันยื่นมาครับนิดนึงแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่กดลิฟต์ยกขึ้นบางเนินก็จะถูครับ
ครับ
ใช่เพราะว่าไปเซ็ตคู่หน้ามาให้ต่ำใช่ครับให้มันจะได้แบบโหดๆหน่อย
อ๋อ คือทำให้ต่ำลงอีกโอ้ โห ครับเพราะเอาจริงๆทุกคนลองดูที่ลิ้นหน้านะมันค่อนข้างยื่นถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วด้วยตัวรถ CLS 53อ่ะตัวรถมันเป็น body ยาวนะทุกคนนะเวลาขึ้นเนินอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องตะแคงถูกไหม
ใช่ครับต้องระแคงกัน
ครับแต่ว่าเวลาจ้ำอะไรเงี้ยไม่ติดซุ้มเนาะ
อ๋อไม่ติดครับ
ไม่ติดโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอย่างด้านข้างต่อนั้นเพื่อนอย่างด้านข้างก็จะเป็นโลโก้800นะนี่ตรงนี้นะครับกระจกข้างคาร์บอนถูกไหม
ใช่ครับ
กระจกข้างคาร์บอนนั้นเพื่อนนะแล้วก็จะมีพวกสเกิร์ตข้างเป็นคาร์บอนนะครับนี่ ข้างคาร์บอนเดี๋ยวให้มาดูตัวเบรกด้านท้ายอันนี้คือเบรกเดิมไม่ใช่สีแดงถูกปะ
เบรกเดิมเป็นสีขาวครับ
ครับ
ใช่
แต่ว่านี้ก็คือไปทำสีเหมือนคู่หน้าเนาะ
ทำเหมือนคู่หน้าเลยครับทำพร้อมกันเลย
ครับผมก็คือเป็นสีแดงเลยนั้นเพื่อนนะจานเบรกเดิมเนาะ
จานเบรกเดิมครับ
จานเบรกเดิมโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้างเพิ่มอย่างตรงมือเปิดก็คือจะเป็นคาร์บอนถูกปะมาร์ค
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตัวครอบนั้นเพื่อนนะ
เป็นตัวครอบครับ
cover ทับเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปถอดของเดิมออกนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างชุดท้ายอย่างท้ายเราทำอะไรบ้างมาร์ค
ใช่ ใช่ครับใช่ อย่างท้ายก็จะมี diffuser ครับ2 ชิ้นจะเป็นชิ้นแรกประกบเข้าไปก่อนครับแล้วก็ตัดคีบออกแล้วเราก็ประกบอีกชิ้นหนึ่งเข้าไปครับ
ครับ ครับ ครับ
ให้มันใหญ่ๆดุๆหน่อยครับ
อ๋อ ครับอ๋อโอเคเข้าใจแล้วคือไอ้ diff ตรงกลางอันใหญ่ๆอันนี้คือติดเพิ่มถูกไหม
ใช่ครับเป็นชิ้นที่2ครับ
อ๋อชิ้นที่2แต่ว่าไอ้ตรงที่เป็นคาร์บอนติดกับท่ออันนี้คือเป็นทรงเดิมถูกปะ
ใช่ครับเป็นทรงเดิม
แต่ว่าเราทำเป็นคาร์บอนเนาะ
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะเพื่อนๆเนี่ย ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นทรงเดิมถูกไหมของ 53แต่ว่าเราทำเป็นคาร์บอนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ทรงเดิมเลยครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นคีบตรงเนี้ยทุกคนอันนี้คือติดตั้งเพิ่ม
ใช่ครับเป็นประกบชิ้นที่2เลยครับ
อ๋อก็คือจะเป็นทรง800ถูกปะ
ใช่ครับ
นี่นั้นเพื่อนนะดูโหดขึ้นเยอะมากโหดมากแล้วคันนี้ก็มีทำท่อถูกปะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นท่อแบรนด์ไหนเดินยังไงอะมาร์ค
อันนี้เป็นท่อเดินทั้งเส้นครับเป็นไทเทเนียมแล้วกันครับ
ครับ ครับเป็นท่อทั้งเส้นตั้งแต่ downpipe มาเลยถูกไหม
ใช่ครับตั้งแต่ดาวไปเลย
โอเคประมาณนี้
แล้วก็จูน stage 2 ครับ
จูน stage 2ด้วยเดี๋ยวค่อยไปลุยห้องเครื่องกันต่อนะเพื่อนว่าคันนี้มีทำอะไรบ้างโลโก้ Brabus โลโก้800ไอตัว ducktail คือเดิมถูกไหม
เดิมครับ
ทรงเดิมเนาะแต่ว่าก็ทำเป็นคาร์บอน
ใช่ครับ
ไฟท้ายก็คือเดิมแต่ว่า wrap ดำเนาะ
ใช่ครับติดฟิล์มเหมือนคู่หน้าเลยครับ
โอเค ประมาณนี้แล้วก็จะมีตรงนี้ คาร์บอนเพิ่มนั้นเพื่อน
ใช่ครับเป็นขนาดหลังครับ
ขนาดหลังโหดมากอันนี้คือชุดท้ายนั้นเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในเพิ่มนิดนึงทุกคนว่าคันนี้ภายในจะมีทำอะไรบ้าง อย่างภายในคันนี้เรามีทำอะไรไหมมาร์ค
จะมีเปลี่ยนแค่พวงมาลัยชิ้นเดียวครับ
ครับ
เป็นหุ้มคาร์บอนทั้งชิ้นเลยงานใหม่ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้เป็นตัว
อ๋อ
Brabus ครับ
โอเคโอเคมีพวงมาลัยชุดหนึ่งนะทุกคนนะเป็นคาร์บอนแล้วก็โลโก้ Brabus เนาะ
ใช่ครับ
ภายในนี้คือเดิมถูกไหม
เดิมเลยครับ
ภายในเดิมนะก็คือพวก
ใช่คาร์บอนอะไรอย่างนี้มาเหมือนเดิมเลย
คาร์บอนตรงนี้ก็คือมาจากรถอยู่แล้วนะคอนโซลกลางก็คือยังเป็นสีดำเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นคาร์บอน แล้วก็ตรงเนี้ยที่เป็นคาร์บอนนี่คือเดิมจากโรงงานเลยนะทุกคนนะ
เดิมโรงงานเลยครับ
โอเคภายในทุกอย่างเบาะเดิมเนาะมาร์กเนาะ
เบาะเดิมครับ
เบาะเดิมรถใช้งานจริงนะทุกคนนะคันนี้เดี๋ยวพี่ขอดูเครื่องนิดนึงมาร์ค มา อย่างคันนี้หลักๆเราทำอะไรบ้างห้องเครื่อง
หลักๆก็จะมีแค่กรองอาร์มาสปีดครับ
มีกรองชุดหนึ่งของ Arma Speed
ใช่ ครับ
แล้วก็ stage 2เลยถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วมีชิ้นไหนไหมที่เป็นของแต่ง
อ๋อในนี้ยังไม่มีครับเพราะว่าแผนว่าเป็น
ครับ
Brabus แค่ข้างนอกก่อน
อ๋อโอเคห้องเครื่องก็มีแค่กรองแล้วก็
ใช่ข้างใน
stage 2เนาะ downpipe ประมาณนี้
ใช่ครับใช่
คันนี้ประมาณกี่ม้าครับ
คันนี้ตกประมาณ520กว่าๆครับ
520 กว่าๆนั้นเพื่อนนะกับ CLS 53 stage 2 นะครับ
ใช่ครับแล้วก็จูนเป็น backfire ครับ
ก็คือของเราอ่ะไม่ได้เน้นแรงถูกไหม
ใช่ครับเน้นเราสไตล์เราขับสนุกสนุกใช่ครับ
หลักๆคือ ขับมันๆเนาะเน้น backfire ถูกไหม
ใช่ครับ
คันนี้ก็คือแบบต้องการ request เลยว่าเอ้ยขับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาก็สามารถยิง backfire ได้
ใช่ครับใช่แค่เรา down เกียร์มันก็ยิงได้ครับ
ครับผมคือคันนี้โจทย์ต้องการแบบ shift เกียร์แล้วแบบ backfire ปุ้งปังอ่ะทุกคน
ใช่ครับ
ครับผมและอย่างคันนี้เบ็ดเสร็จของแต่งโดยรวมประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ3-4 แสนกว่าๆครับ
ประมาณ 3-4 แสน
ใช่ยังไม่รวมพวกล้อพวกอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วคันนี้โปรเจกต์ต่อไปก็คือจะมีตัวชุดเบรกเซรามิกเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ห้องเครื่องก็ไม่น่าจะทำอะไรแล้วถูกไหม
ไม่น่าทำอะไรแล้วครับตอนนี้
ครับ ของแต่งข้างนอกก็ไม่น่าจะมีอะไรให้เติมแล้วถูกไหม
ไม่มีอะไร
โอเค
<laughs> ยกเว้นจะมีวิงหลังหรือว่าเปลี่ยนฝาโปรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือให้เป็นทรงแบบ Brabus 800 เลยถูกไหมก็คือจะมีกันชนหน้า
ใช่ครับ
GT ก็ว่าไปเนาะ
ใช่ครับถ้าจะทำจริงๆก็ทำได้ครับ
โอเค ครับผมประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้เราพามาดูแล้วกับ CLS 53 AMG นะ stage 2นั้นเพื่อนนะคันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ Brabus 800 นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคันนี้ ใส่ชุดเบรกเซรามิกมี wing 800 ทำกันชนหน้า GT เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพิ่มให้ดูแล้วกันเนาะว่าคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างหลักๆก็จะมีเนี่ยทำสีรอบคันนะเป็นดำด้านแล้วก็ชุดหน้าก็จะเป็นคาร์บอนหมดเลยมีแก้มคาร์บอนนะทุกคนเป็นคันแรกในไทยเลยนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปทำกับพี่บิ๊กได้นะที่ไทยวันนะมีล้อ
ใช่ครับ
Brabus ขอบแดงด้วยทุกคนนะก็นานๆกว่าจะเจอชุดนี้ทุกคนนะปกติเราถ่ายก็จะเจอแต่ล้อ Brabus ที่เป็นขอบสีเงินเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคันนี้ก็เจ้าของรถก็
อ่าใช่ครับ
request มาเลยว่าต้องการขอบแดงนั้นเพื่อนนะก็ให้ดูเข้ากับตัวสีรถเลยนะเพื่อนนะประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถรุ่นอะไรก็สามารถกดติดตามกันมาได้นะวันนี้ขอตัว ลาไปกับผม บ๊ายบาย